สวัสดีเจ้าพี่น้องหมู่เฮา วันนี้จะมายำกบนะเจ้า ให้หมู่เฮาได้พอกันเนาะ อันนี้กบข้าเจ้าต้มไว้สักกำแล้วนะเจ้า ต้มใส่อ่า ข้าวมิ้นนะเจ้าอ่าจะไคร้ แล้วก็ข่านะเจ้า แล้วก็ใส่กะปิเนาะเจ้า แล้วก็นี่ก็เป็นผักป้อมใบหอมนะเจ้า หรือว่าต้นหอมผักชีเนาะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าพริกลาบเจ้า แล้วก็เป็นเครื่องเทศเนาะเจ้า อันนี้เอาสูนกันเจ้า อันนี้ก็หอมเตรียมนะเจ้า ตำอลูบุบแบบเนาะ เอาไว้ฆ่าแม่น้ำมันเจ้า อันนี้ก็เป็น ผักไผ่หอมด่วนนะเจ้า ยำกบยำไก่เป็นหอมขาดมาได้เนาะ เดี๋ยวน้ำต้มเจ้าแยกไว้ละส่วนแล้วนะเจ้า เดี๋ยวก็ จะมาคั่วน้ำมันนะเจ้า ในส่วนของเครื่องเทศทั้งหมดเราได้พอกันเนาะ ขอยกน้ำต้มมาไว้นี่กำเนาะ ขอเปิดแก๊สกันนะจ๊ะ ใส่น้ำมันสัก อันนี้กบเราสักสองตัวนะเจ้า เผาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็เอาไปต้มนะเจ้า น้ำมันนี้ใส่กะเอาจากหมอกสักสองช้อนโต๊ะนะเจ้า ใส่น้ำมันไปเนาะ รอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่หอมเตียมนะเจ้า สองช้อนโต๊ะ อุ้ย สักหมออีกเนาะ เดี๋ยวรอมันร้อนเราก็จะใส่หอมเตียมนะเจ้า ฆ่าแม่น้ำมันมันเนาะ คั่วมันหอมนะเจ้า ก่อนวันนี้เราไม่ได้แปลงพริกคนเดียวเนาะ เราซื้อพริกลาบน้ำแล้วเจ้า มันใช้เวลาแปลงมือหน่อยเจ้า คั่วมันจะย่อยเหลือยำไก่เนาะ ยำกบเจ้า เดี๋ยวสักกำมาก่อนใส่หอมเตียม ใส่เสียบคั่วมันหอมๆนะเจ้า ใส่แม่น้ำมันเนาะ เอาคั่วนี่ซ้ำจีเปิ้นก็บ่คั่วนะเจ้า ซ้ำจีเปิ้นก็ จะยำลวดเนาะ แต่เอาคั่วนี่คือมันหอมเจ้า แล้วก็ พริกกับเครื่องเทศของเราน้ำมันก็จะแดงน่ากินนะเจ้า รอหม้อไฟ ไฟหม้อกลางนะเจ้า มาแห้งล้ำเนาะ ใส่พริกลงไปนะเจ้า พริกกับเครื่องเทศเนาะ คั่วลงไปแล้ว น้ำมันก็จะเริ่มออกนะเจ้า สีน้ำพริกของเขานะก็จะแดง คั่วมันต้องไฟแห้งล้ำนะเจ้า เดี๋ยวมันจะขมเนาะ เริ่มหอมแล้วเจ้า พริกเครื่องเทศเขาเริ่มหอมแล้ว เขาก็จะใส่กบที่เราต้มนะเจ้า ลงไปเนาะ คั่วสูนกันนะเจ้า ให้มันเข้ากันเนาะ กบนี่ใครจะกบก็ได้หรือว่าจะซีกก็ได้นะเจ้าเนาะ แล้วแต่สูตรบ้านไผ่บ้านมันเนาะ พอได้สักกำเขาก็จะใส่น้ำต้มลงไปนะเจ้า แล้วเขาก็จะอ่อมมันไว้สักกำนะเจ้า เอาจนมันเปื่อยเนาะ ก็ถ้าจะตึกเนี่ยเจ้ายังไงใดถ้าต้มเปื่อยแล้วก็ เขาก็จะใส่ผักไผ่หอมดวนไว้มะลุนเนาะ